สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากแพ็ค Merseyside ดาร์บี้กันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สามสิบสอง point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด คือ อัพการจบสกอร์ สี่ การเลี้ยงบอล แปด เกมลุกสปีดต้น แปด ความเร็ว ความอึด สี่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตัน หนึ่งร้อย เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตัน หนึ่งร้อย ก็ต่อเมื่อค่า team play style รวมไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย